ในร้านไหนที่เขาบอกว่าเปลี่ยนหน้าจอดีน่ะ
ก็บอกว่าจะเปลี่ยนเองมาทำไม
หยุดพูดไปเลยร้านนี้แหละค่ะแม่ ตรงนี้เลยเขาบอกว่าซ่อมดี
King Fish Service นี่เหรอ
แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวมาอะไรนักหนา
เข้าไปถามเขาดูสิ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
พี่คะเปลี่ยนจอมือถือ iPhone เท่าไหร่คะ
อ๋อไอโฟนรุ่นนี้ราคา1,500งานเทียมงานแท้2,500ครับ
เฮ้ยโดนเขาหลอกแล้ว
งั้นซ่อมเลยค่ะพี่ เอาจอแท้เลยนะคะ
ไม่ต้อง เปลี่ยนหน้าจอแพงอะไรขนาดนั้นนะ
เอา
เดี๋ยวจะสั่งออนไลน์มาเปลี่ยนเองไม่ถึงพันหรอก
มิสทีนอะไรของแกเนี่ย
เป็นประจำเลยแม่ เป็นแบบนี้ประจำ
ช่างครับเปลี่ยนหน้าจอให้หน่อยครับ
เครื่องเป็นอะไรมาครับ
ผมสั่งจอมาเปลี่ยนเองเปิดไม่ติดเลย
นี่แหละบอกแล้ว เดี๋ยวสั่งมาเปลี่ยนเองหลายคนแล้วเป็นแบบนี้ แกะเช็คอาการดูแล้วจอแพรมันขาดนะครับน้อง
มันขาดได้ยังไง
ก็น้องไม่ใช่ช่างน้องแกะออกมาโดยไม่ระมัดระวังแพรจอมันก็เลยขาดน้องจะเปลี่ยนเลยไหมครับจอเทียม 1,500 บาทส่วนจอแท้ 2,500 บาทแถมฟิล์มฟรีมีรับประกัน3 เดือน
เอาจอแท้ไปเลยครับพี่
จัดไปครับน้องรอรับได้เลยไม่เกิน30 นาทีครับเสร็จแล้วครับน้อง
โอ้โหเหมือนได้เชียงใหม่เลยว่ะ